IDol I อี พี ที่สอง นางเอกได้มาพบพระเอกที่สถานีตำรวจ และบอกความจริงให้พระเอกรู้ว่าตอนนี้อูซอนได้ตุยแล้ว และที่ตำรวจพาพระเอกมาที่สถานีนี้ก็เป็นเพราะว่าหลักฐานแวดล้อมทั้งหมดบ่งชี้ไปที่ตัวพระเอกว่าพระเอกเป็นคนทำ นางเอกได้ถามต่อไปว่าในวันที่เกิดเหตุมีอะไรเกิดขึ้น มีคนอื่นอยู่ในนั้นหรือเปล่า มีใครที่แค้นเคืองคุณหรือคุณคังอูซอนบ้างไหม พระเอกได้นึกถึงข้อความของเขาในโทรศัพท์ที่ซาแซงได้ส่งมา อีกทั้งยังมีการบุกรุกของซาแซงในคอนโดห้องส่วนตัวของเขา เขาได้บอกว่าน่าจะมีคนตามแค้นเขาอยู่ เป็นพวกติ่งที่หมกมุ่นและสติแตก ในขณะนั้นนางเอกเริ่มน้ำตาคลอแล้วก็บอกว่าติ่งหมกมุ่นเหรอคะ หมายถึงบรรดาพวกแฟนคลับหรือแฟนเฟิร์นใช่ไหม คำถามที่นางเอกโยนไปทำให้พระเอกถึงระเบิดอารมณ์ ไม่ใช่แฟนเฟิร์นแต่เป็นซาแซงต่างหาก ไปที่ไหนก็คอยตามกรี๊ดใส่ทั้งโทรทั้งส่งข้อความมาทุกวัน และพระเอกก็พ่นคำหยาบสารพัดให้นางเอกฟังเกี่ยวกับเรื่องซาแซงแฟน ที่สำนักงานทนายความตอนนี้รุ่นพี่ของเธอก็เข้ามาต่อว่านางเอกอย่างหนัก ว่าเธอก็รู้ไม่ใช่หรอว่าค่ายโกดี้เอนเตอร์เทนเมนต์เป็นลูกความของเขา ทำไมเธอต้องตัดหน้าไปหาลูกความของเขาถึงสถานีตำรวจ และคดีนี้มันต้องเป็นของฉันเธอเข้าใจหรือเปล่า นางเอกไม่ตอบสักคำแถมยังยอมเอาง่ายๆ จนรุ่นพี่ของเธองงเฮ้ยนี่มันไม่ใช่นิสัยของเธอนี่หว่า นางเอกเดินแบบสติหลุดๆจนกระทั่งหัวเธอไปกระแทกกับประตู ทำเอารุ่นพี่ในบริษัทถึงกับงง เธอเดินออกมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงหน้าศาลนักข่าวรอสัมภาษณ์เธออยู่ แต่ในตอนนั้นเธอก็ก้าวพลาดจนเธอล้มลง และภาพก็ได้ตัดมาในอดีตตอนที่เธอกำลังโดนกลั่นแกล้ง เพื่อนผู้ชายที่อยู่ในห้องกำลังราดน้ำใส่เธอแล้วก็บอกว่าสระผมหน่อยไหมลูกฆาตกร ในตอนนั้นเป็นช่วงที่อัปยศที่สุดมีแต่คนหยาบคายและด่าคำพูดเสียหายๆใส่เธอ ทุกอย่างได้ถาโถมเข้ามาในชีวิตของนางเอก และเธอก็ไม่สามารถที่จะปกป้องตัวเองได้ และแล้วเธอก็ได้ตัดสินใจที่จะไปริมแม่น้ำฮันเพื่อที่จะจบชีวิตตัวเอง แต่ทว่ามีเสียงดนตรีกีตาร์โฟล์กซองในเนื้อเพลงมันเป็นเพลงที่ให้กำลังใจเธอ ให้เธอลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองและต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง รอในวันที่ดอกไม้ผลิบาน เด็กผู้ชายคนนั้นได้มอบหมวกสีแดงให้กับเธอ พร้อมกับเพลงที่เขาแต่งในวันที่เขารู้สึกลำบากใจมากที่สุดให้กับเธอ เผื่อมันจะช่วยอะไรเธอให้ดีขึ้น นางเอกจึงตัดสินใจที่จะลาออกจากโรงเรียนและตั้งหน้าตั้งตา เพื่อที่จะสอบเป็นทนายความ ในเวลาต่อมาในงานคอนเสิร์ตแรกของวงโกบอย พวกเขาทั้งสี่คนก็รู้สึกประหม่าโดยเฉพาะพระเอกนักร้องนำ แต่ในตอนนั้นก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าโกบอยสู้ และนั่นมันก็ทำให้พระเอกรู้สึกมั่นใจก็เริ่มร้องเพลงออกมา ซีรีส์ได้ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน ตอนนี้นางเอกได้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะช่วยพระเอกหรือไม่ช่วยดี ในมโนของนางเอกก็ได้มีภาพพระเอกปรากฏขึ้นมา ได้บอกว่าสิ่งที่นางเอกเจอมานั่นคือตัวตนที่แท้จริงของพระเอกจริงๆแล้วหรอ ทำไมไม่ลองให้โอกาสพระเอกอีกรอบหนึ่ง เพราะอันที่จริงแล้วนางเอกก็รู้อยู่แล้วว่าตัวตนของพระเอกเป็นยังไง ลองตั้งใจที่จะต่อสู้ให้พระเอกอีกรอบหนึ่งไม่ดีกว่าหรอ ศึกษาดูว่าพระเอกเป็นคนยังไงกันแน่ ในขณะเดียวกันพระเอกก็กำลังถูกสอบสวนโดยตำรวจและมีรุ่นพี่ของนางเอกอยู่ด้วย และก่อนที่พระเอกจะให้ปากคำรุ่นพี่ของนางเอกบอกกับพระเอกว่าให้คุณตอบแค่ใช่หรือไม่ใช่สั้นๆก็พอ สายสืบเริ่มปั่นหัวพระเอกว่าอูซองเป็นคนดีและกำลังจะก้าวไกลในอนาคต แต่ทำไมเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เขายอมรับว่าเมื่อคืนมีการทะเลาะกัน รุ่นพี่ของนางเอกพยายามห้ามพระเอก แต่สายสืบก็ปั่นต่อโดยที่บอกว่าสงสัยเมื่อคืนจะมีเหตุการณ์เพื่อนสองคนกินเหล้าแล้วจากนั้นพระเอกเองก็อาจจะจ้วงแล้วก็ทำให้อูซอกตุย แถมอูซอกยังเป็นหัวหน้าวงคอยสั่งสอนและดูแลคนอื่นแบบเนียนๆ นั่นมันก็คงเป็นสาเหตุที่คุณหมั่นไส้อูซอก พระเอกก็ถึงกับโมโหลุกขึ้นแล้วก็บอกว่าถ้าคุณไม่รู้เรื่องราวความจริงคุณไม่สมควรพูด รุ่นพี่ทนายของนางเอกก็รีบเข้ามาห้ามพระเอก สายสืบก็บอกว่างั้นตั้งข้อหาอีกกระทงหนึ่งแล้วกัน พยายามขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ พระเอกก็ได้ระเบิดอารมณ์ใส่รุ่นพี่ของนางเอกว่าเป็นทนายภาษาอะไรเนี่ยแทนที่จะปกป้องลูกความ แต่ถ้าว่าในตอนนั้นก็มีข่าวมาว่าอีกไม่นานอัยการจะยื่นออกหมายจับพระเอก ในเวลาต่อมานางเอกได้มาที่ทำงานแล้วเดินมาที่ห้องรุ่นพี่เพื่อมาต่อว่าที่ว่าเลิกว่าความให้กับพระเอกแล้วมันหมายความว่ายังไง ทำไมเธอจะรับต่อเหรอ เลิกคิดเลยคดีนี้มีแต่เสียก็เสีย แต่ว่าคุณโดรากิกำลังจะออกหมายจับอยู่แล้วมาถอนตัวตอนนี้มันใช่ที่ไหนกันแล้วไหนรุ่นพี่บอกว่านี่คือโอกาสที่จะเป็นทนายความดาวรุ่งไม่ยอมให้ฉันแตะคดีนี้ด้วยซ้ำแล้วนี่คุณโดรากิกำลังจะขึ้นศาลโดยไม่มีทนายด้วยซ้ำรู้ตัวบ้างไหมคะ เธอเองจะมาว่าฉันไม่ได้นะ เธอเองก็รู้เธอถึงถอนตัวจากคดีนี้ อีกอย่างหนึ่งอัยการที่รับผิดชอบคดีนี้นั่นก็คือควานคยองยุนหัวแข็งจะตายไม่ใช่หรอ อะไรนะคะรุ่นพี่ ทนายควานเป็นทายาทบ้านอธิบดีของควานคยองซอน สุดยอดทนายความผู้ดีเก่าสืบทอดมาสามรุ่น รับใช้ประธานาธิบดีคนแรกและพวกเขาก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะลงเล่นการเมือง ก็เลยใช้คดีนี้เป็นใบเบิกทางไงล่ะ ฉันเองน่ะพยายามดิ้นรนเพื่อที่จะเอาชนะ แต่ก็ไปขัดใจอธิบดีอัยการ แต่ถ้าแกล้งแพ้แล้วส่งส่งไปก็จะโดนสื่อขย้ำอยู่ดีแบบไม่มีชิ้นดีเลย นี่น่ะมันคดีปราบเซียนเลยนะ นางเอกได้เดินออกจากสำนักงานแล้วก็เห็นพวกที่ประท้วงให้เปิดตัวคอตกที่ทำร้ายอูซอกมาเดี๋ยวนี้ ที่ห้องประธานบริษัทโกดี้เอนเตอร์เทนเมนต์ผู้จัดการและสมาชิกวงของโกบอยได้มาประชุมกันในการหาทางออกเรื่องนี้ ตำรวจได้ฟันธงว่ารากิคือคอตกแต่ผู้จัดการไม่ได้เชื่อแบบนั้น ประธานเองได้บอกว่าขอให้พวกนายสงบปากสงบคำจนกว่าจะมีข้อสรุปของบริษัทเกิดขึ้น และโทรศัพท์ของท่านประธานก็ได้ดังขึ้น นักข่าวแบ็คได้โทรมา เขาเลยสั่งให้ผู้จัดการพาเด็กๆไปที่พักก่อน หลังจากนั้นท่านประธานก็ตัดสินใจรับโทรศัพท์นักข่าวแบ็คว่าไงท่านประธานไหนเราบอกว่าจะไม่ติดต่อกันอีกแล้วไง ก็อันที่จริงแล้วก็ไม่อยากติดต่อกลับมาหรอกนะ แต่พอดีมีเรื่องสำคัญก็เลยติดต่อกลับมาครับผมอ๋อท่านประธานได้ดูรูปที่ผมส่งไปแล้วหรือยัง ก่อนที่จะเกิดเรื่องมีงานแฟนมิทติ้งของรากิใช่ไหมครับ ก็พอดีว่าเด็กคนนั้นโผล่มาในงานแฟนมิทติ้งด้วย มันบังเอิญไปหน่อยปะ ท่านประธานลองคิดหน่อยเป็นไร คนนี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะ ทางด้านนางเอกได้มาพบกับพระเอกแล้วบอกว่าในตอนนี้ฉันยังไม่ได้เป็นทนายคุณ แต่ฉันอยากจะถามคำถามง่ายๆแค่ข้อเดียวค่ะ จากนี้ให้มองตาฉันตรงๆ แล้วตอบแค่ว่าใช่หรือไม่ใช่กับคำถามนี้ค่ะ คุณเป็นคนลงมือคอตกคุณคังอูซอกใช่หรือไม่ และถ้าผมตอบว่าไม่ใช่ คุณจะเชื่อผมหรือเปล่า คุณเป็นคนลงมือคอตกคุณคังอูซอกหรือไม่ พระเอกได้พูดกับนางเอกว่าไม่ไม่ถึงสามรอบ แล้วบอกว่าผมไม่มีทางทำแบบนั้นแน่ๆ นางเอกได้ใช้ความคิดเกี่ยวกับพระเอก ในตอนนั้นนางเอกก็คิดออกแล้วก็ร้องเพลง กฎหมายต้องคุ้มครองเราทุกคน ทำเอาพระเอกที่กำลังเดือดดาลและโมโหอยู่ถึงกับงงเต็ก เมื่อเธอร้องเพลงจบ เธอก็หันมาบอกพระเอกว่านี่คือเพลงที่คุณจะต้องฟังทุกๆหกโมงเย็น แต่แน่นอนค่ะว่าฉันจะรับทำคดีนี้ ถึงมันจะเป็นเรื่องที่ต่างออกไปหน่อยก็ตาม ก่อนที่จะเซ็นสัญญาว่าจ้าง ฉันมีเงื่อนไขกับคุณอยู่หนึ่งข้อ ก็แค่คุณยอมรับเงื่อนไขนั้นเท่านั้น หากคุณตกลง ฉันจะทำให้คุณพ้นผิดอย่างแน่นอน ในเวลาต่อมาผู้จัดการได้มาเยี่ยมพระเอก เขาก็โวยวายดังลั่นว่าจะเอาทนายความหญิงแบบบ้าๆบอๆแบบนั้นมาว่าความให้กับผมเหรอ จ้างทนายใหม่ที่แพงกว่านี้ได้ป่ะ ผู้จัดการได้บอกว่าไม่มีใครที่จะทำคดีนี้ให้กับนาย ประธานบริษัทได้สั่งฝ่ายกฎหมาย พิจารณายกเลิกสัญญาผูกขาดของนาย แม้แต่ฉันเองในฐานะผู้จัดการของนายก็ไม่สามารถที่จะช่วยนายได้ ว่าแต่นายทำแบบนั้นทำไม ยังไงลากิก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ ยิ่งคดีเป็นที่น่าสนใจมากเท่าไหร่ กระแสสังคมก็ยิ่งกดดันเขามากเท่านั้น โดยเฉพาะอัยการที่ทำคดีนี้ พวกเขามีนิสัยที่ไม่ทนกับความพ่ายแพ้ แถมยังมีแบ็คหลังหนาปึก ยิ่งปล่อยเวลาให้ผ่านไปนานเท่าไหร่ การสู้ก็ยิ่งน้อยลง และทนายที่รัฐจัดหามาให้คุณก็คงจะพูดแบบนี้ ทนายรัฐได้บอกกับพระเอกว่าก็แค่พระเอกรับสารภาพจำคุก สิบห้า ปีและเขาจะออกในรูปแบบว่าสภาวะจิตใจของพระเอกป่วย เขาได้บอกกับทนายของรัฐว่าเขาจะไม่ยอม และต่อไปนี้คุณไม่ต้องมาว่าความให้กับผมแล้ว เพราะผมมีทนายของผมแล้ว นางเอกได้รับโทรศัพท์จากเลขาส่วนตัวของเธอว่าสถานีตำรวจคังซอนได้โทรมา เรื่องของคุณราอิ นางเอกยิ้มแล้วก็รีบคว้ากระเป๋าออกไปนอกบ้าน บอกกับเลขาว่ายังไงช่วยเตรียมใบทนายแล้วยื่นเรื่องให้ด้วยนะคะเธอได้เดินมาหาซุงแจ แล้วก็สะกิดบอกว่านี่ซุงแจตื่นได้แล้วไปทำงานกันเถอะ ซุงแจก็บอกว่าไหนเลิกเป็นติ่งกวงโกบอยแล้วไง แล้วทำไมถึงรับทำคดีนี้ล่ะ ฉันรับทำคดีนี้ในฐานะทนายไม่ใช่แฟนคลับ จะรับทำคดีทำไม มองยังไงในนั่นก็เป็นคนร้ายชัดๆ ถ้าอย่างนั้นหลักฐานที่ว่ารากีเป็นคนร้ายก็คงหาเจอง่ายๆอย่างนั้นสินะอ๋อฉันได้ยินมาว่าก่อนหน้านี้ไม่นานมีคนบุกรุกไปบ้านเขา ก็น่าจะเป็นพวกซาแซงแฟน เขาไม่ได้แจ้งความเพราะว่ากลัวจะเป็นข่าวใหญ่ แล้วก็ยามที่นั่นอาจจะรู้อะไรบางอย่าง ลองไปถามดูแล้วกัน ไปหาข้อมูลส่วนตัวพวกซาแซงมาด้วย ก่อนถึงกำหนดไต่สวนเพื่อออกหมายจับ นางเอกได้มาที่เกิดเหตุ ตรงนั้นตึกหนึ่งศูนย์สามชั้นสี่ห้องของพระเอก และก็ตึกหนึ่งศูนย์สองชั้นสองนั่นก็เป็นหอพักของวงโกบอย ซึ่งสมาชิกอย่างคังอูซอน ชเวเจอี และอียองบินอาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมด จากคำให้ปากคำของพระเอกเกิดในเวลาประมาณสองทุ่มสิบนาที ผู้ตายอย่างอูซองได้ไปที่บ้านผู้ต้องสงสัยโดรักในเวลาประมาณสิบนาทีต่อมาแม่บ้านยองซุกได้เลิกงาน และในบ้านเหลืออยู่แค่สองคนเท่านั้น คาดว่าการตุยของอูซอกนั้นน่าจะอยู่ในเวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง และจู่ๆในคืนนั้นฝนก็เริ่มตกอย่างหนัก ใครบางคนได้ทำอูซองถึงแก่ความตุย และถ้าไม่ใช่ฝีมือของพระเอกล่ะ หรือจะเป็นบุคคลที่สามที่สามารถบุกเข้ามาถึงที่นี่ได้ บุกเข้ามาถึงที่นี่ได้ยังไงกัน สวัสดีครับคุณ ผมมาจากแผนกคดีอัยการที่สามสำนักงานเขตอัยการกรุงโซล ควานกยองยุนครับ ยินดีที่ได้รู้จัก นางเอกไม่ได้จับมือแถมตอบกลับว่า คดีได้ผ่านมาหลายวันแล้ว และที่เกิดเหตุจะต้องถูกปิดกั้น แต่นี่ทำไมคุณยังไม่ทำ ก็ที่ผมยังไม่ทำนั่นก็คือผมต้องดูที่นี่อย่างละเอียดสุดๆ อ๋อเหรอคะ งั้นขอตัว พอมาถึงก็จะขอตัวกลับ นี่ก็คงจะมืดแปดด้านไปเลยสินะ ทนายเสนา ขอบคุณนะคะ ทนายควาน ไม่อยากก็รู้ว่าคุณสนใจทนายตรงข้ามด้วย ที่จริงแล้วผมว่าคุณไม่ต้องเปลืองแรงดีกว่านะกับเรื่องคดีนี้ มันจบง่ายจะตายกับบุคคลสองคนที่อยู่ในห้อง คนตุยในพื้นที่ปิด เรื่องนั้นต้องรอให้มีการสอบสวนความคืบหน้าให้มันชัดเจนมากกว่านี้จะดีกว่าไหมคะ master key ที่เข้าออกบ้านหลังนี้ก็มีคนเดียวที่ถืออยู่ และที่สำคัญพยานที่อยู่ของเธอก็ได้รับการยืนยันแล้วด้วย จากคำที่ให้การของคนรอบข้าง คนเดียวที่รู้รหัสผ่านบ้านหลังนี้ มีแค่คุณโดรากิเท่านั้นครับ ก็อย่างที่คุณเห็นไม่มีร่องรอยการบุกรุกจากคนภายนอกเลยแม้สักนิดเดียว กล่าวง่ายๆก็คือมีแค่ผู้ตุยกับผู้ต้องสงสัยที่อยู่ด้วยกันสองต่อสองก็เท่านั้น และผมก็ได้ยินว่าลูกความของคุณปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา การทำตัวที่ไร้เหตุผลแบบนั้นมันไม่ต่างอะไรจากคนบ้า คุณทนายเองก็รู้จักผมดีไม่ใช่หรอครับ นางเอกได้สังเกตเห็นทนายควานมีไฝอยู่ที่ต้นคอทำให้เธอนึกขึ้นมาได้ว่าเด็กผู้ชายที่แกล้งเธอนั้นก็มีไฝอยู่ที่ต้นคอเหมือนกัน ควานกยองยุน นางเอกได้สวนกลับขึ้นไปทันทีว่าเผอิญว่าฉันเป็นคนบ้าๆบอๆและชอบคดีอะไรแบบนี้ เจอกันในวันไต่สวนนะคะ ที่สำนักงานทนายของนางเอกประธานบริษัทได้มาต่อว่าเธอหากเธอว่าความให้โดรากิก็รู้อยู่แล้วว่าคดีนี้มีแต่แพ้กับแพ้และอีกอย่างหนึ่งทนายฮวังรุ่นพี่ทนายความของเธอก็ยังเป็นที่ปรึกษาของบริษัท Golden Entertainment แล้วคุณเลือกที่จะทำในตอนที่โดรากิกำลังจะถูกลอยแพทำไมสำนักงานกฎหมายเดียวกันต้องขัดกันนะท่านประธานกลัวอธิบดีควานจองซอนขนาดนั้นเลยเหรอคะคำพูดนี้ทำให้ประธานถึงหยุดนางเอกก็ได้เท้าความไปนู่นเลยค่ะตั้งแต่เธอเรียนเนติบัณฑิตจบมาและมีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแทนที่จะเป็นอัยการหรือสามารถทำกับสำนักงานกฎหมายใหญ่ๆได้แต่ทำไมเธอเลือกที่จะทำกับท่านประธานเธอได้ให้เหตุผลต่อไปว่าจริงๆแล้วควานยองซอนชอบทำคดีแบบนี้ยุยงสื่อหาผู้พิพากษาของตัวเองและถ้าเป็นแบบนั้นจะมีเหยื่อเพิ่มอีกในคดีนี้มีจุดขัดแย้งมากมายทำไมเธอถึงมั่นใจคดีนี้เป็นพิเศษนะมีเรื่องที่อยากจะลองตรวจสอบดูค่ะเป็นเรื่องส่วนตัวเออเออไม่รู้ด้วยแล้วจะทำอะไรก็ทำไปผมไม่รู้อะไรด้วยแล้วทั้งนั้นแล้วนี้ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาคุณเองก็ต้องรับผิดชอบเองทั้งหมดนะค่ะท่านประธานแหมตอบซะดิบดีเลยนะที่ร้านอาหารนางเอกได้สัมภาษณ์ซาแซงแฟนที่สุนแจนั้นได้เรียกพวกเธอมาพวกเธอได้ปฏิเสธทั้งหมดจนกระทั่งนางเอกเอาคลิปวิดีโอให้ดูว่าซาแซงทั้งสองมีการบุกรุกเคหสถานในยามวิกาลแต่พระเอกไม่ได้แจ้งความและสิ่งที่พวกคุณทำนั้นบุกรุกเข้าไปทำให้เกิดคดีคอตกขึ้นแล้วนี่พวกคุณสองคนไม่รู้หรอคะว่าถ้าพวกคุณสองคนตกเป็นที่สนใจของนักข่าวว่าพวกคุณสองคนบุกรุกเข้าไปในบ้านโดรากิมันจะเป็นยังไงกันนะฉันก็แค่ยื่นฟ้องคุณในแต่ละคดีอย่างช้าๆกระแสที่มีอยู่ในตอนนี้ก็จะเริ่มหักเหนี่ยังไม่รวมกับด้อมแล้วก็แฟนเพจคุณคิดดูสิว่าคุณจะโดนหนักแค่ไหนพวกเธอจึงตัดสินใจเล่าให้ฟังทุกขั้นตอนอย่างละเอียดยิบคือพวกเราสองคนแอบอยู่ตรงด้านข้างของกำแพงวิลล่าจากนั้นช่วงระยะเวลาห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนยามที่เฝ้าวิลล่าจะมีการผลัดเปลี่ยนเวรกันก็เลยใช้โอกาสนั้นปีนฟากหนึ่งของกำแพงเข้ามาส่วนตำแหน่งกล้องวงจรปิดพวกเราก็รู้อยู่แล้วจังหวะที่เปิดประตูเข้าวิลล่าด้านล่างเราก็แค่รอจังหวะให้มีคนเปิดประตูแล้วเราก็รีบออกไปให้ทันประตูก่อนที่จะปิดลงเพราะวิลล่าต้องรักษาความเป็นส่วนตัวของลูกบ้านโถงทางเดินกับบันไดไม่มีกล้องวงจรปิดค่ะสุดท้ายก็คือถอดหลอดไฟเลเซอร์ออกแล้วก็ซุ่มดูตรงบันไดเรื่อยๆที่พวกเราทำแบบนี้ก็คือว่าถ้าเราขยับตัวแม้แต่นิดเดียวหลอดไฟเลเซอร์จะทำงานแล้วพวกเราก็จะจบทันทีพอรากิมาถึงเราก็แอบดูรหัสนิรภัยในการเข้าห้องพอได้รหัสมาหนึ่งครั้งแล้วก็ดูวันที่รากิมีตารางงานและก็เป็นวันที่คุณป้าแม่บ้านไม่มาแล้วพวกเราก็ค่อยเข้าไปค่ะถ้าพวกเขาไม่เปลี่ยนรหัสเราก็สามารถเข้าออกได้เรื่อยๆที่เราพูดไปหมดเนี่ยเรามีคำถามว่ารากิเป็นคนฆ่าอูซองใช่ไหม วันไต่สวนที่ศาลกลางกรุงโซลนางเอกได้ให้กำลังใจพระเอกก่อนที่จะขึ้นให้ปากคำต่อหน้าศาลว่าถ้าหากคุณไม่ได้ทำความผิดแล้วคุณควรเชิดหน้าไม่ใช่เดินก้มหน้าแบบนั้นทางด้านพระเอกก็บอกนางเอกว่ามันไม่ใช่ผมจริงๆนะผมได้คิดทบทวนทุกๆอย่างแล้วในวันที่เกิดขึ้นแต่ความจำนั้นมันหายไปนางเอกได้ให้คำยืนยันกับพระเอกว่าฉันในฐานะทนายความของคุณเมื่อฉันรับผิดชอบคดีนี้แล้วคุณต้องพ้นผิดอย่างแน่นอนและก่อนขึ้นศาลนางเอกได้ให้พระเอกพูดตามเธอว่าข้าพเจ้าโดรากิไม่ได้เป็นคนคอตกคังอูซอนข้าพเจ้าไม่ขอรับสารภาพนางเอกได้เปิดฉากที่ศาลว่าข้าแต่ศาลที่เคารพเหตุผลเดียวที่อัยการสรุปว่าจำเลยคือฆาตกรก็คือการที่คนนอกไม่สามารถที่จะเข้าออกที่เกิดเหตุได้เพียงข้อเดียวเท่านั้นค่ะแต่ว่าครั้งหนึ่งเมื่อครึ่งเดือนก่อนเคยตกเป็นเหยื่อบุกรุกที่อยู่อาศัยโดยผิดกฎหมายจากซาแซงแฟนมาก่อนซึ่งในวันนั้นผู้ต้องสงสัยเองไม่ได้แจ้งความและเรื่องนี้ได้รับการพิสูจน์ในเชิงประจักษ์ดังนั้นข้อสันนิษฐานของอัยการที่บอกว่าไม่สามารถมีบุคคลที่สามเข้าออกได้จึงขาดความน่าเชื่อถือทนายความได้คัดค้านนางเอกได้พูดต่อไปว่าตอนนี้ทางอัยการได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุในบ้านของจำเลยทั้งหมดสิ้นแล้วแต่ทว่าเอกสารขอหมายศาลกลับไม่มีคำกล่าวถึงอาวุธที่ต้องสงสัยในการก่อเหตุแม้แต่น้อยข้าแต่ศาลส่วนตรงนั้นมันอยู่ในระหว่างการสอบสวนครับจึงยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยรายละเอียดได้เพียงแต่เราแจ้งเกี่ยวกับว่าไม่มีร่องรอยของการบุกรุกจากคนภายนอกในคืนนั้นเป็นตอนเที่ยงคืนและมีฝนตกหนักในรอบประวัติการอาจจะมีการชะล้างร่องรอยการบุกรุกจำเป็นที่จะต้องนำมาพิจารณาใหม่อย่างละเอียดถี่ถ้วนค่ะทางทนายจำเลยกำลังจะคาดเดาอย่างไร้มูลความรับผิดชอบในการพิสูจน์ความจริงว่าฉันคาดเดาหรือไม่คาดเดานั่นเป็นหน้าที่ของอัยการนะคะนอกจากนั้นการบันทึกคำให้การของจำเลยมีคำว่าล่องรอยรื้อค้นกำลังหาสิ่งของอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งถูกถามซ้ำไปซ้ำมานั่นหมายความว่าความเป็นไปได้ที่จะพบร่องรอยรื้อค้นในที่เกิดเหตุเป็นสิ่งที่ไม่สามารถตัดออกไปได้ค่ะโดยทั่วไปแล้วร่องรอยการรื้อค้นของคนร้ายนั่นก็คือพยายามหาอะไรบางอย่างจากพยานหรือพยานเองได้ซ่อนอะไรบางอย่างไว้ผู้ก่อเหตุไม่คุ้นเคยกับสถานที่แปลว่าไม่ใช่จำเลยแต่เป็นบุคคลที่สามศาลได้ถามทนายฝั่งอัยการแล้วเขาตอบว่าได้พบครับตามหลักกระบวนการพิจารณาคดีอาญาการจะตัดสินว่ามีความผิดหรือไม่นั้นต้องตั้งอยู่บนพยานหลักฐานที่พิจารณาข้อสงสัยอันสมควรดังนั้นในเมื่อตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะแสดงหลักฐานอันเป็นที่ชัดเจนได้เพื่อมาพิสูจน์ข้อกล่าวหาของจำเลยคำร้องขอหมายจับการควบคุมตัวไว้ก่อนจึงถูกสมควรยกเลิกตามคำร้องค่ะดิฉันในฐานะทนายจำเลยขอยึดหลักสันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์และขอยื่นการให้ปล่อยตัวจำเลยชั่วคราวโดยไม่ควบคุมตัวที่หน้าห้องพิจารณาคดีของศาลทนายความได้มาดักรอนางเอกพร้อมบอกว่า นี่แค่ยกแรก เธอปล่อยหมัดซะสวยเลยนะ นางเอกก็ทำท่าทางเหมือนจะสวนหมัดกลับทนายความ เขาเรียกว่าไม่ใช่หมัดสวน แต่คือการโจมตีเข้าไปแบบนี้ แต่ว่าวันนี้ไม่มีการโจมตีเลยนะคะ ไว้คราวหน้าลองเทียบกันดูว่าหมัดแย็บและหมัดสวนมันแตกต่างกันยังไง ถึงเวลานั้นฉันจะน็อกคุณให้ร่วงไปเลย ข่าวบันเทิงเกาหลีใต้ได้รายงานว่าคำร้องที่ถูกควบคุมตัวโดยอัยการได้ถูกยกเลิกแล้ว และได้ให้ปล่อยตัวโดรากิชั่วคราว ซึ่งศาลนั้นได้พิจารณาแล้วว่าไม่มีความเสี่ยงที่จะหนีหรือทำลายหลักฐาน ทว่าการสืบสวนยังไม่สิ้นสุด และจะได้เข้ารับการสืบสวนครั้งต่อไป พระเอกได้เห็นป้ายไฟของเขาข้างทางจึงขอลงไปดู ในป้ายมีคำขีดเขียนว่าเขาคือฆาตกร เมื่อเขากลับไปที่วิลล่าของเขา เขาก็ได้เห็นความทรงจำในอดีตย้อนกลับมา เขายังพูดคุยอยู่กับอูซอน พระเอกทำใจไม่ได้เลยมานั่งกงกงอยู่คนเดียวในสวนสาธารณะ ดื่มจนหมดสติไป และในตอนเช้าเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาก็ต้องประหลาดใจ ที่นี่คือบ้านใคร เขาเดินสำรวจไปรอบๆ จนกระทั่งไปเจอนางเอก เธอได้บอกว่ายินดีต้อนรับสู่บ้านของฉันค่ะ และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ใน อี พี หน้านะคะ